สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีโอกาสมารีวิวสินค้าอีกเหมือนเดิมนะครับ ตู้ลำโพง MC Audio นะครับวันนี้ วันนี้จะมารีวิวนะครับตัว sub สิบแปด นิ้ว แล้วก็ กลางแหลมเป็น ลายเล่นะครับ ตัว สิบสอง นิ้ว กลางหนึ่งแหลมหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นรุ่น sub เป็น clear สิบแปด นะครับ clear สิบแปด นิ้ว ก็นำมาติดตั้ง Active นะครับโมดูล Active เข้าไปนะครับ ตัวแอมป์ตัวนี้ก็จะขับ sub หนึ่งใบแล้วก็ กลางแหลมหนึ่งใบนะครับ เราจะมา test กันง่ายๆวันนี้ก็ใช้ iPad นะครับ ต่อเข้าที่โมดูลนะครับ ก็ต่อง่ายๆนะครับ ส่วน preset ข้างในผมก็ทำให้หมดแล้วนะครับ ใช้ดูตู้เสียงกลางนะครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง นิ้ว กลางหนึ่งแหลมหนึ่งนะครับ สเปคตัวนี้ใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ส่วน sub Active ตัวนี้ใบละ หมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ตัว sub Active ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะ test นะครับ เป็น sound คาราโอเกะนะครับ ก็ เปิดจาก YouTube เลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับ อันนี้ก็ test ได้ง่ายนะครับ เปิดจาก YouTube นะครับ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้า
อยากให้มาฟังของจริงมากนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ test ง่ายๆนะครับ จาก iPad เข้ามาที่โมดูลเลยนะครับ โดยไม่มีการใช้เครื่องปรุง mix นะครับ ก็ถือว่าเสียงดีมากนะวันนี้ เดี๋ยวมาฟัง sound จากช่อง YouTube เราบ้างนะครับ MC นะครับ เดี๋ยวช้านิดนึงนะครับ เราฟัง sound จาก ช่องของเราบ้างนะครับ ก็จะเป็น เป็น sound โชว์วงแล้วกันนะครับ ปามิลิโทนนะครับ เน็ตช้านิดนึงนะครับ
ขอเชิญชวนมวลมิตรตั้งจิตมั่น เชิญทุกท่านผู้มีเกียรตินั่งเบียดสี ได้เวลาทุกท่านรอมาถึงนาที พบกับวงดนตรีมหาสนุกยุคใหม่ ขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา อีกหนึ่งรูปแบบสไตล์การโชว์วงกันค่ำคืนนี้ กับทีมงานปาบิเล็กโทน เครื่องเสียงดีวีทีมาตรฐานทีมงานช่างแม็ก อีกหนึ่งรูปแบบสไตล์การโชว์วงกัน ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ ทุกรูปแบบสไตล์กันค่ำคืนนี้ครับลูกทุ่งสตริงหมอลำสามช่าย้อนยุค ชื่นชอบแบบใดขอกันขึ้นมา แนะนำกันขึ้นมาได้ครับ กับพวกเราทีมงานปาล์มเดเล็กโทน บรรยากาศความสุขและความสนุกสนานรอ
ก็ คลิปนี้ก็จะรีวิวไปเพียงเท่านี้ครับ ก็อยากให้มาฟังของจริงมากกว่านะครับ ส่วนท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ทาง Facebook ช่างแม็ก MC AUDIO แล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะครับ sub ตัวนี้ใบละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็น Active ในตัวนะครับ แล้วก็ กลางตัวนี้จะเป็น สิบสอง นิ้วหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ